หน่วยคำว่า up จะใช้กับลูกกระสุนเนาะไม่ได้ใช้กับตัวสเกลกล้องนะครับสเกลกล้องจะถูกกดลงส่วนลูกกระสุนจะถูกดันขึ้นนะครับอันนี้หลายคนเข้าใจผิดเยอะมากเพราะฉะนั้นฟังตรงนี้นะ คำว่า R เนี่ยก็คือย่อมาจากคำว่า right นะครับก็คือขวา left เป็นซ้าย L นะครับคำว่าขวาเนี่ยมันจะหมายถึงตัวกระสุนนะไม่ได้หมายถึงตัวสเกลกล้องนะครับพยายามจำให้ดีนะเวลาที่เราปรับตัวกระสุนจะถูกดันมาด้านขวานะครับ สวัสดีครับผมทุย Buffalo Man นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะขออนุญาตมาโชว์เทคนิคเล็กๆน้อยๆเนาะเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งกล้องนะครับก็จริงๆแล้วตั้งกล้องเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าสำหรับคนที่เล่นปืนยาวนะครับแล้วก็เล่นกล้องเนี่ยมันเป็นอะไรที่ basic หรือว่ามาตรฐานมากๆเลยนะครับแต่ก็ยังมีนะครับพี่น้องสมาชิกบางส่วนเนาะที่ยังไม่เข้าใจเรื่องของการตั้งกล้องหรือพูดง่ายๆว่าพี่น้องสมาชิกท่านใหม่ๆนะครับที่เพิ่งจะมาเล่นปืนหรือว่าเล่นกล้องกันนะครับก็ยังงงอยู่บางท่านเนี่ยนะครับเข้าใจผิดในเรื่องของตัวปรับบ่อยมากนะครับแล้วก็เวลาซื้อกล้องไปแล้วปรับไม่ได้นะครับบางที เขาเรียกว่าอะไรเข้าใจสลับนะครับระหว่างซ้ายไปขวาระหว่างขวาไปซ้ายนะครับอันนี้ผมจะขออนุญาตทำคลิปให้ดูแบบง่ายๆแล้วก็เข้าใจง่ายเลยเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ อ่ะอันดับแรกนะครับสำหรับพี่น้องสมาชิกที่เป็นมือใหม่เนี่ยนะครับผมแนะนำเลยว่าเวลาจะยิงหากลุ่มกระสุนเนาะควรจะตั้งเป้าไม่ไม่ไกลมากนะครับเริ่มต้นที่สักประมาณยี่สิบเมตรกำลังสวยยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบอันนี้แล้วแต่ความถนัดหรือว่าความคุ้นชินของพี่น้องแต่ละคนนะครับแต่สำหรับ พี่น้องสมาชิกที่เป็นมือใหม่นะครับผมขออนุญาตแนะนำให้เป็นสักยี่สิบเมตรหรือสามสิบเมตรกำลังดีเลยนะครับ อันดับที่สองเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องของตัวเป้าเป้าควรจะใช้เป้าใหญ่สักนิดนึงเนาะเพราะว่าเวลาที่เรายิงไปแล้วเนี่ย ตัวกล้องกับตัวกลุ่มกระสุนเนี่ยมันยังไม่ได้ไปด้วยกันเพราะฉะนั้นปัญหาที่จะเกิดก็คือว่าถ้าใช้เป้าเล็ก อาจจะหลงกลุ่มกระสุนได้นะครับอย่างสมมุติว่าพี่น้องสมาชิกบางท่านเนี่ยเอาเป้าแบบกลมๆสักประมาณ สามนิ้วสองนิ้วไปวางไว้เนี่ยบางทีอาจจะไม่เจอรอยกระสุนที่มันตกนะครับเวลาเรายิงไปเพราะฉะนั้น ในเป้าเนี่ยผมจะใช้เป็นกระดาษ ลังนะครับใหญ่ๆเลยก็สักประมาณตัวคนได้นะครับในระยะสามสิบเมตรเนาะเพราะฉะนั้นเวลาเรายิงเนี่ยอย่างสมมติว่าถ้ามันไม่โดนเป้าเนี่ยมันก็จะออกซ้ายออกขวาอันนี้เราจะเห็นรอยกระสุนได้เลยว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ อ่ะทีนี้นะครับเราจะเริ่มทำการยิงเพื่อทดสอบตำบลกระสุนที่มันตกจริงๆนะครับมาเดี๋ยวดูกัน ตัวปืนอีกอย่างหนึ่งแนะนำเนาะสำหรับตัวปืนเนี่ยนะครับควรจะวางหาที่วางหรือหาตัวพาดหรือเป็นขาทรายแบบผมก็ได้นะครับหรือว่าถ้าใครไม่มีขาทรายเนี่ยเอาเป็นพวกหมอนหรือว่าอะไรก็ได้ที่มันตั้งแล้วแบบมันไม่ขยับนะครับอันนี้จะดีมากๆเลยถ้าขยับเนี่ยบางคนอาจจะงงในเรื่องของกลุ่มกระสุนหรือว่าการปรับกล้องมากกว่าเดิมอีกนะครับอันนี้ผมตั้งแบบไม่ให้ขยับเลยนะ อ่าเดี๋ยวมาดูกัน ระยะสามสิบนะครับยิงจี้ไปที่เป้าตรงกลางเนาะ เอ้า <laughs> ลืมใส่แม็ก บ้าเอ้ย นี่นะครับ เห็นแล้วตำบลกระสุนของผมในระยะสามสิบเมตรเนาะสังเกตดูว่า มันจะอยู่ด้านซ้ายนะครับตกลงล่าง ทีนี้เวลาที่เราปรับกล้องนะครับ เราต้องพยายามให้ตัวกล้องนิ่งที่สุดเลยนะครับหรือว่าตัวปืนเนี่ยนิ่งที่สุดเลยอันนี้ผมปล่อยมือแล้วนะเห็นไหม เป้าเรายังอยู่ที่เดิมนะครับตัวกากบาทเราอยู่ที่เดิมเลยนี่ อ่ะลักษณะแบบนี้นะ เรายังอยู่ที่เดิมนะครับ ส่วนเวลาการปรับ ถ้าลูกกระสุนตกล่างนะครับให้ดูที่ตัวปรับนะมันจะมีคำว่า up แล้วก็หลังคำว่า up ก็คือ down ใช่ไหมครับทีนี้ เวลาที่กระสุนเนี่ยมันอยู่ตกล่างเราจะต้อง ปรับตัวปรับไปที่คำว่า up นะครับก็คือปรับ ไปทางขวาเนาะ หรือพูดง่ายๆว่าปรับทวนเข็มนาฬิกานะครับลูกกระสุนจะถูกดันขึ้น หน่วยคำว่า up จะใช้กับลูกกระสุนเนาะไม่ได้ใช้กับตัวสเกลกล้องนะครับสเกลกล้องจะถูกกดลงส่วนลูกกระสุนจะถูกดันขึ้นนะครับอันนี้หลายคนเข้าใจผิดเยอะมากเพราะฉะนั้นฟังตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมจะปรับไปคำว่า up นะ ตัวปืนนิ่งๆเลยนะ นี่เห็นไหม สเกลเนี่ยจะถูกกดลงไปนะครับหากลุ่มลูกกระสุนในในแนวแนวดิ่งนะครับตอนนี้สเกลมันจะถูกกดไปที่ลูกกระสุนเรียบร้อยแล้ว ส่วน ตัวปรับซ้ายขวานะครับอันนี้กลุ่มกระสุนยังไม่ตามมาเพราะฉะนั้นเราจะปรับตัวซ้ายขวาให้ตามกลุ่มลูกกระสุนไป สังเกตดูนะครับตัวลูกกระสุนตอนนี้อยู่ด้านซ้ายของตัวสเกลกล้องถูกต้องไหมครับ เดี๋ยวเราดูกันนะ วิธีง่ายๆก็คือปรับ สเกลนะครับไปที่ตัว R นะครับแบบนี้ อ่า คำว่า R เนี่ยก็คือย่อมาจากคำว่า right นะครับก็คือขวา left เป็นซ้าย L นะครับคำว่าขวาเนี่ยมันจะหมายถึงตัวกระสุนนะไม่ได้หมายถึงตัวสเกลกล้องนะครับพยายามจำให้ดีนะเวลาที่เราปรับตัวกระสุนจะถูกดันมาด้านขวานะครับบางทีมันอาจจะสับสนนิดนึงเนาะแต่ผมขออนุญาตอธิบายอย่างนี้แล้วกันเพราะว่าพี่น้องสมาชิกหลายท่านเนี่ยหลงกับคำว่า left หรือว่า right หรือว่า up หรือว่า down ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับโดยเฉพาะมือใหม่เนาะเดี๋ยวผมจะขึ้นตารางเปรียบเทียบให้ดูด้วยนะครับก็คือตารางตัวปรับนะครับ โอเคทีนี้เราปรับไปได้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกลุ่ม แบบละเอียดกันนะครับ นี่เรียบร้อย เห็นไหมเข้าซ้อนแล้ว โอ้ ทำไมมันหลายลูกจังวะ <laughs> อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับระยะสามสิบเนี่ยกลุ่มกระจุกกันเลยเนาะก็ค่อนข้างละเอียดแล้วล่ะสำหรับการปรับสเกลในคลิปนี้นะครับอันนี้ถือว่าปรับได้ค่อนข้างไวนะครับเพราะว่า เทคนิคอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยประมาณ สามสี่ ข้อเนี้ยประมาณนี้เนาะ สามสี่ ข้อถ้าทำตามเทคนิคที่ผมบอกได้ตั้งแต่การวางเป้าใหญ่นะครับแล้วก็ตั้งปืนไม่ให้ขยับ ด้วยวิธีใดก็ได้แล้วแต่ความสะดวกของพี่น้องสมาชิกแต่ละท่านนะครับแล้วก็เข้าใจเรื่องของตัวปรับพวกนี้ อันนี้ยังไงก็จบนะครับไม่มียืดเยื้อแน่นอนนะฝากเอาไว้นะครับสำหรับวิธีการตั้งกล้อง โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับแล้วก็พี่น้องสมาชิกท่านใดนะครับที่สนใจพวกตัวกล้องหรืออุปกรณ์อย่างพวก scope cam ตัวเนี้ยก็สอบถามมันเข้ามาได้นะครับขาทรายเลเซอร์ไฟฉายแท่นพาดปืนนู่นนี่นั่นมีให้บริการนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนฝนจะมาแล้วตกแปะๆปล่อยๆมาแล้วไปสวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับดูคลิปกันจบแล้วใช่ไหมครับ สำหรับสมาชิกท่านใดที่อยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมหรือต้องการสั่งสินค้าผมแนะนำให้กดสามเหลี่ยมด้านล่างหน้าจอของท่าน หลังจากนั้นจะมีเบอร์โทรติดต่อและลิงก์ไลน์ของผมแสดงขึ้นมา หากท่านต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถโทรตามเบอร์ที่แสดงไว้ได้เลยครับ หรือถ้าท่านจะพูดคุยกับผมทางไลน์ก็สามารถกดที่ลิงก์ไลน์ได้เลยครับ หลังจากนั้นกดเปิด เพียงเท่านี้เองครับท่านก็สามารถเป็นเพื่อนและพูดคุยกับผมในไลน์ได้แล้ว สำหรับสมาชิกท่านใดนะครับที่ต้องการติดตามผมในเรื่องของ Facebook ส่วนตัวหรือว่า Facebook Fanpage ก็สามารถพิมพ์หาได้ตามนี้เลยครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ